วันนี้จะพาไปกินข้าวซอยน้ำเงี้ยวที่รสชาติลำขนาด มาพร้อมอาหารถิ่นหลากหลายเมนู น้ำพริกแกงฮังเลลาบเหนืออร่อยมาก ซึ่งตัวร้านอยู่ในคาเฟ่สไตล์มินิมอล และยังมีเครื่องดื่มและขนมเพื่อสุขภาพด้วยนะ เป็นอีกหนึ่งร้านเด็ดลับๆที่ไม่อยากให้พลาดกันเลย กด save ไว้เลยนะ เพราะวันนี้ต้องพามาชมที่ร้าน GUTEN MORGEN เขาตั้งอยู่ในโครงการ Rise Park หลังเซ็นทรัลชลบุรี ตัวร้านตกแต่งไปด้วยเฟอร์นิเจอร์สไตล์มินิมอลที่เราเห็นเห็นกันไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์หรือแจกันอันนี้เขาขายหมดเลยนะ ราคาดีมากลองแวะมาดูกัน แต่ถ้าแวะมาแล้วก็อยากให้ชิมอาหารที่นี่สักนิดนึง หลักๆจะเป็นอาหารเหนือแท้ๆจากคนเหนือ ได้ชิมแล้วรสชาติอร่อยมากล้ำขนาด ไม่ว่าจะเป็นขนมจีนน้ำเงี้ยวชามนี้ ซุปเข้มข้นทำมาจากมะเขือส้ม เครื่องครบไม่ว่าจะเป็นดอกงิ้วหรือเลือดหมู กระดูกหมูที่ใส่มาเนื้อก็เปื่อยแถมเนื้อเยอะ กินคู่กับขนมจีนเส้นสดคืออร่อยมากๆ รสชาติถึงเครื่องเหมือนภาคเหนือเลย แน่นอนมีน้ำเงี้ยวแล้วก็ต้องมีข้าวซอย อย่างถ้วยแรกของเราเป็นข้าวซอยไก่ ตัวไก่มานุ่มเปื่อยเลยใช้ช้อนสะกิดนี่หลุดออกมาแล้ว เนื้อก็ดีหอมนุ่มละมุนลิ้น และตัวเส้นที่ร้านเขาส่งตรงมาจากภาคเหนือเลยนะ แต่ที่สุดเลยคือตัวน้ำข้าวซอย หอมกะทิหอมเครื่องแกงแบบทางเหนือมากๆ รสชาติจะออกไปทางกลมกล่อมไม่ได้เผ็ดร้อนจนเกินไป แต่เข้มข้นและอร่อยสุดๆ เมนูกับข้าวทางเหนือเขาก็มีนะมาเป็นเซตแบบนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นแกงฮังเลหอมเครื่องเทศหมูชิ้นใหญ่นุ่มเปื่อย จัดจ้านนะแต่ไม่ได้เผ็ดมากกินกับข้าวสวยร้อนๆคือเข้ากันมาก นอกจากนี้ยังมีเซตแกงอ่อมหมูกับยำไก่เมืองด้วยนะ ตัวยำไก่เมืองรสชาติจะคล้ายๆกับต้มแซ่บทางอีสาน มีความเปรี้ยวเผ็ดเค็มที่พอดี ตัวน้ำค่อนข้างเยอะกว่ายำทั่วไป แต่ใช้ช้อนซดได้เลยอร่อยมาก ลาบคั่วเหนือก็เสิร์ฟมาพร้อมกับเซตผักแบบแน่นๆ เป็นลาบหมูคั่วทางเหนือหอมมะแขวนสุดๆ เราก็เลยสั่งข้าวกันจิ้นมากินคู่ด้วย ข้าวตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเขาทำมาจากอะไรแต่อร่อยนัวสุดๆต้องลอง ยิ่งเอามากินกับลาบคั่วคือเข้ากันมากๆ สองจานนี้เราแนะนำเลยก็ทำถึงสุดๆ หอมอร่อยกลมกล่อมสไตล์อาหารเหนือเลย ยิ่งตบท้ายด้วยผักสดยิ่งเข้ากันสุดๆ มาถึงร้านอาหารเหนือน้ำพริกก็ต้องลองกันนะ ที่เราสั่งมาเป็นเซตน้ำพริกน้ำปู ในเซตจะมีทั้งผักสดผักลวกแคบหมู กินคู่กับน้ำพริกน้ำปูที่รสชาติออกไปทางเผ็ดและหอม เป็นน้ำพริกที่หากินยากที่ต้องลองกันจริงๆ ซึ่งเราสั่งข้าวเหนียวมากินคู่กับน้ำพริกตัวนี้ด้วย เราชอบนะมันเป็นน้ำพริกที่กินได้เรื่อยๆ รสชาติไม่ได้โดดหรือจัดจนเกินไป จินส้มตัวนี้ถ้าไม่ได้กินที่เชียงใหม่ก็ไม่รู้จะไปกินที่ไหน หน้าตาน้องเหมือนแหนมเลยแต่จะมีไข่ผสมอยู่ด้วย รสชาติจะมีความเปรี้ยวเค็มมัน แถมยังหอมและกลมกล่อม หนังหมูที่เขาใส่มาคือถูกใจเรามากๆ มีความกลืนซึ่งใครชอบกินรสชาติจัดจ้านเหมือนเราแนะนำให้กินคู่กับพริกและกระเทียมไปด้วย อร่อยเหมือนได้กินที่เชียงใหม่เลย อย่างที่เราบอกไปตอนต้นคลิปว่าที่นี่เป็นคาเฟ่สุขภาพ จะมีเครื่องดื่มหลากหลายตัวเลยที่อร่อยและน่าสนใจ อย่างสองแก้วของเราสั่งมาเป็นโยเกิร์ตเสาวรสกับน้ำผึ้งมะนาว น้องคือหอมและอร่อยมากๆเลยอะหรือถ้าใครอยากกินของหวานแล้วแนะนำเป็นบิงซู หน้าแน่นๆจัดเต็มแบบนี้เลยแถมยังดีต่อสุขภาพอีกด้วย ซึ่งตัวเนื้อบิงซูก็ทำมาจากน้ำเต้าหู้ด้วยนะ อร่อยหวานหอมสดชื่นเหมาะกับหน้าร้อนแบบนี้มาก และอีกหนึ่งของขึ้นชื่อของเขาเป็นตัวพุดดิ้งของเราเป็นพุดดิ้งบิสคอตเป็นพุดดิ้งเต้าหู้ที่เนื้อแน่นและหอมมาก แถมยังหวานน้อยคนที่รักสุขภาพน่าจะชอบกัน ถ้าวันนี้ไม่รู้ว่าจะกินอะไรหรืออยากกินอาหารเหนือจริงๆเราแนะนำมาที่ร้านนี้กันได้เลย อาหารเหนือมีให้เลือกเยอะแถมยังรสชาติอร่อย บิงซูขนมหรือเครื่องดื่มที่นี่ก็ดี ไม่อยากบอกว่าเป็นคาเฟ่เลยเพราะเขาเป็นร้านอาหารอีกหนึ่งร้านที่อร่อยมาก ใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็อย่าลืมแวะกันนะ ซึ่งร้านเขาเปิดทุกวันเลย สิบโมงเช้าถึงสองทุ่มเนี่ยมาบอกพิกัดร้านอาหารเหนือแสนอร่อยกันแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แท็กเพื่อนแล้วมากันได้เลย